จะทำยังไงเมื่อคุณตกลงไปในโคลนดูด ใจกลางป่าพร้อมกับสัตว์ดุร้ายมากมาย ที่แย่ไปกว่านั้นภายในหลุม ก็ดันมีวัตถุปริศนากลมขาวเรียว บางคนคงจะเดาได้แล้วว่าเป็นอะไรครับ ก่อนที่ฟ้าจะส่งงูพิษตัวหนึ่งมาช่วยเหลือพวกเขา ใช่แล้วครับ คุณฟังไม่ผิด งูพิษตัวนี้นี่แหละ ที่จะมาช่วยพวกเขา และจะช่วยอย่างไรนั้นต้องไปติดตามกับหนังเรื่องนี้กันเลยครับ บอกเลยว่าห้ามพลาดกับเรื่องนี้ครับ สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vester Studio กันอีกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้เราก็มากับหนังพล็อตแปลกๆปวดหัวกันอีกแล้วครับ กับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Quicksand ปี สองพันยี่สิบสาม แต่หนังเรื่องนี้ไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่เราคิดครับ เป็นหนังเอาตัวรอดจากค่ายอินดี้ที่ผมสุดชื่นชอบ อย่างค่าย Shudder ค่ายนี้ครับสำหรับวันนี้ราดครับ และก่อนอื่นก่อนที่พวกเราจะไปรับชมรับฟังกันนั้น ผมและทีมงานอยากจะขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีที่เข้ามาร่วม donate ค่ากาแฟให้กับพวกเราครับ ขอขอบคุณคุณธนิดาที่ได้ donate มาให้กับเราถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ขอบคุณคุณอลิสาที่ได้ donate มาให้กับเรา ห้าสิบ บาทครับ ขอบคุณคุณชนิดาที่ได้ donate มาให้กับเรา ห้าสิบ บาท คุณกฤติธีได้ donate มาให้กับเรา ห้าสิบ บาทครับ คุณสุภนิกาได้ donate มาให้กับเรา สี่สิบ บาท คุณสอนรักได้ donate มาให้กับเรา ยี่สิบเก้า บาท ขออภัยที่ก่อนหน้านี้อ่านชื่อผิดด้วยละกันนะครับ และท่านสุดท้ายคุณพัชรวรรณได้ donate มาให้กับเรา สิบ บาทครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังหนังเรื่องนี้กันเลยครับ ภาพเปิดเรื่องมาที่ชายคนหนึ่งครับ ที่กำลังวิ่งหนีบางอย่างอย่างหัวซุกหัวซุน ป่าแห่งนี้มีบางสิ่งบางอย่างที่อันตรายมากๆ เขาแทบไม่สามารถหยุดนิ่งที่ไหนสักที และยกปืนขึ้นมาชี้ตลอดเวลาอย่างหวาดระแวง จนกระทั่งได้มีชายคนโผล่มาจากด้านหลังครับ ขณะที่ชายคนนี้เป็นเพื่อนร่วมทางของเขา ชายคนนี้ยังต้องร้องกรีดออกมาด้วยความตกใจ เขานั้นเสียสติเป็นอย่างมาก และเริ่มบอกกับเพื่อนอีกคนว่า ฉันขอปล้นนักท่องเที่ยวต่อไปดีกว่าต้องมาที่นี่ นี่มันเหมือนกับการฆ่าตัวตายชัดๆ และแล้วทั้งสองคนก็ได้พบกับบางอย่างที่พุ่งเข้ามาหาพวกเขาครับ ชายคนนั้นกลับเกิดสติแตกอีกรอบ วิ่งหนีจนแยกทางกัน จนได้สะดุดล้มกับบางอย่าง และเขาก็ต้องปรีแตกออกมาอีกครั้ง เมื่อพบกับโครงกระดูกปริศนาของมนุษย์ครับ ก่อนที่ภาพจะตัดไปยังตัวละครสองคนครับ เมื่อเดาจากบริบทการพูดคุยของทั้งคู่นั้น จะพบว่าทั้งสองคนคือสามีภรรยากัน แต่สถานการณ์ครอบครัวของพวกเขาอาจดูไม่ค่อยดีมากนักครับ ซึ่งผู้เป็นภรรยามีชื่อว่าโซเฟีย และผู้เป็นสามีมีชื่อว่าจอชครับ ทั้งสองคนได้เดินทางมายังประเทศโคลัมเบีย เนื่องจากมีการประชุมครั้งใหญ่เกี่ยวกับการแพทย์ ทั้งทั้งสองคนนี้ก็ยังเป็นแพทย์ด้วยกันทั้งคู่ เมื่อมองดูสถานการณ์ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ จะพบว่าจอชพยายามเชื่อมติดความสัมพันธ์อีกครั้ง แต่ว่าโซเฟียก็ต้องการดันความสัมพันธ์ออกไป จอชมั่นใจอย่างยิ่งว่าการมาโคลัมเบียในครั้งนี้ เขาตั้งเป้าว่าจะมาพักผ่อนและไปปีนเขา ขณะที่ว่าพาคู่มือการเดินทาง รวมถึงเปคู่กายที่ไว้ใช้ในการเดินทาง ในที่สุดทั้งคู่ก็เดินทางมาถึงยังโรงแรม และพบกับเพื่อนอีกคนที่มีชื่อว่ามาโก้ครับ มาโก้คือเพื่อนอาชีพแพทย์ แต่ว่าเขาค่อนข้างจะสนิทกับครอบครัวนี้เป็นอย่างมาก มาโก้ได้เข้ามาขอบคุณกับทั้งคู่ หากทั้งสองคนนี้ไม่มาเขาคงต้องตัวคนเดียว ก่อนที่จะทักกับโซเฟียว่า ตัวเขานึกว่าโซเฟียจะหยุดพัฒนาอาชีพแพทย์ไปแล้ว เพราะก่อนหน้านี้เธอต้องตั้งใจเลี้ยงดูลูก แต่ว่าตอนนี้โซเฟียจะกลับมาอีกครั้ง และคิดว่าเธอจะกลับมาตั้งใจและพัฒนาเกี่ยวกับอาชีพการแพทย์ของเธอ เสมือนกับเป็นการกลับมาคืนสังเวียนอีกครั้ง เมื่อแยกจากมาโคทั้งสองคนก็มีเรื่องต้องแตกหักอีกครั้ง เป็นเพราะจอชลืมพาสปอร์ตไว้ ที่จริงแล้วทั้งสองคนนี้ตั้งใจจะนอนแยกกันครับ แต่การที่จอชทำพาสปอร์ตหายไป มันก็แปลว่าพวกเขาจะต้องนอนด้วยกันณจุดๆนี้โซเฟียก็เอาแต่อารมณ์เสียใส่จอชทั้งวันแต่จอชก็ไม่ได้ตามน้ำครับจอชพยายามพูดดีเห็นได้ชัดว่าจอชนั้นยังคงรักโซเฟียนะครับจนกระทั่งเมื่อถึงเวลาอาหารเย็นจอชโซเฟียและมาโคได้นั่งร่วมโต๊ะกันพวกเขานั่งนึกย้อนความหลังในตอนที่พวกเขากำลังเป็นนักศึกษาแพทย์ด้วยกันทั้งสามคนชอบการ hiking หรือการเดินป่าเป็นอย่างมากโดยเฉพาะจอชที่มีกระเป๋าส่วนตัวในความทรงจำของทุกคนทุกคนยังคงจำได้ว่าจอชมีกระเป๋าคู่กายใบหนึ่งที่แม้มันจะพังไปแล้วจอชก็พยายามซ่อมมันโดยการนำเทปมาพันเอาไว้มาโก้เลยเห็นว่าจอชคงน่าจะไม่อยากพลาดโอกาสนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวเป็นน้ำตกที่สวยมากๆอยู่ใกล้ๆเป็นน้ำตกที่สูงที่สุดของประเทศโคลัมเบียทั้งคู่จึงได้นัดกันว่าจะไปในเช้าวันพรุ่งนี้แต่ความแปลกในครั้งนี้คือโซเฟียต้องการไปด้วยครับจอชรู้ดีว่าหลังจากที่เธอคลอดลูกออกมาเธอก็ได้ห่างหายจากการเดินป่าไปเลยทำให้จอชต้องรู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมากว่าเป็นเพราะอะไรโซเฟียถึงอยากไปในครั้งนี้เมื่อพูดจบเธอก็รีบขอตัวไปนอนจนมันก็ทำให้มาโกต้องรู้สึกแปลกใจว่านี่เขาพูดอะไรผิดหรือเปล่าก่อนที่มาโคเพิ่งจะได้รู้ว่าทั้งสองคนนี้กำลังคิดที่จะแยกกันในสายตาของมาโคยังคงเข้าใจว่าโซเฟียและจอชนั้นเป็นคู่ที่ดีมากๆเหตุผลของการแยกกันไม่ใช่เพราะใครมีชู้หรอกครับแต่มันเป็นเหตุผลง่ายๆแบบชาวฝรั่งครับคือพวกเขาจะเบื่อกันได้ง่ายมากเมื่อความคิดของพวกเขาไม่ตรงกันในที่นี้จอชยังไม่ได้บอกว่าเป็นเรื่องอะไรกันแน่ครับแต่ถึงยังไงพรุ่งนี้พวกเขาก็นัดกันแล้วว่าจะไปปีนเขากันจนภาพก็ตัดมาในวันถัดไปครับกลายเป็นว่าพวกเขาต้องผิดหวังกับการเดินป่าเนื่องจากมาโกมีงานเข้าด่วนแต่ทว่าโซเฟียกลับไม่ยอมถดถอยความตั้งใจครับเธอยังคงตั้งใจที่จะไปเดินป่าและหวังว่าจะได้ไปดูน้ำตกที่สูงที่สุดในโคลัมเบียทางด้านจอชไม่อยากให้โซเฟียไปหากว่าผู้หญิงไปคนเดียวจะต้องอันตรายอย่างแน่นอนท้ายที่สุดแล้วจอชได้เสนอว่าเขาจะไปด้วยเพราะอย่างน้อยโซเฟียก็ไม่ได้ตัวคนเดียวทั้งสองคนเตรียมพร้อมการเดินทางโดยการเดินไปยังล็อบบี้เพื่อถามกับพนักงานถึงเส้นทางที่จะไปน้ำตกการไปถึงยังน้ำตกที่พวกเขาต้องการจำเป็นจะต้องใช้เส้นทางหนึ่งที่ไกลมากๆและใช้เวลามากแต่ว่าแท้ที่จริงแล้วมันมีอีกเส้นทางหนึ่งครับที่จะสามารถประหยัดเวลาของพวกเขาได้มากแต่ว่าพนักงานคนนี้กลับไม่แนะนำให้พวกเขาไปครับเพราะมันเป็นพื้นที่ที่อันตรายมากๆที่แห่งนั้นมีสัตว์อันตรายมากมายแม้แต่ขนาดคนในพื้นที่เองก็ไม่กล้าเข้าไปพนักงานยังได้บอกกับโซเฟียอีกว่าที่แห่งนั้นมีงูมากมายแต่ในความเชื่อของโซเฟียแล้วประเทศโคลัมเบียในแถบนี้ไม่เคยมีงูก่อนที่จะได้รู้เหตุผลมาจากพนักงานว่าเป็นเพราะอุณหภูมิของโลกที่สูงขึ้นการย้ายถิ่นฐานของงูอาจเป็นเรื่องที่ไม่แปลกมากดังนั้นแนะนำอย่าไปทางนี้เลยหลังจากที่ทั้งสองคนเดินออกไปพนักงานคนนี้ก็ได้พยักหน้าให้กับชายคนที่กำลังทำทรงอ่านหนังสือพิมพ์เสมือนกับว่าเป็นการส่งซิกให้กันจอชและโซเฟียได้เดินทางออกมาโดยเส้นทางก็ไกลอยู่พอสมควรในช่วงแรกทั้งสองคนจะต้องขับรถไปยังที่หมายเมื่อมาถึงทั้งสองคนเริ่มเดินทางตามคำแนะนำของพนักงานทั้งสองคนใช้เวลามากอยู่พอสมควรกับการเดินจนกระทั่งถึงช่วงหนึ่งของเส้นทางจอชเริ่มเหนื่อยและทิ้งห่างจากโซเฟียไป แต่เหมือนกับว่าจะเป็นการลองเชิงของจอชมากกว่าครับเขาอยากรู้ว่าหากเขาโดนทิ้งแล้วโซเฟียจะยังรอเขาอยู่หรือไม่เมื่อจอชพักหายเหนื่อยแล้วเขาก็เดินต่อไปและพบว่าโซเฟียก็รอเขาอยู่ครับแต่ทางด้านโซเฟียก็ยังคงปากแข็งครับที่เธอหยุดนั้นเป็นเพราะเธอแค่เป็นตะคริวเท่านั้นทำให้จอชจะดีใจก็ดีใจไม่สุดและเมื่อทั้งสองคนจะเดินทางต่อไปก็ได้พบว่าฟ้าฝนเริ่มกำลังมาจอชนั้นต้องการกลับไปโดยด่วนก่อนที่ฝนมันจะเริ่มตกหนักไปกว่านี้แต่ว่าโซเฟียกลับไม่ลดละความพยายามครับเธอต้องการเดินทางไปยังที่หมายให้ได้แม้ว่าจะต้องไปในเส้นทางต้องห้ามเธอก็จะไปแต่ท้ายที่สุดแล้วจอชก็ไม่ยอมครับยังไงพวกเราก็ต้องกลับไปเพราะหากเดินต่อไปก็ต้องใช้เวลากลับมามันอันตรายมากๆแต่ทว่าเมื่อทั้งสองคนกลับมาถึงยังรถของพวกเขาก็ได้พบกับชายที่อยู่ในโรงแรมคนนั้นครับกำลังทำการงัดแงะรถของพวกเขาโซเฟียบอกกับจอชว่าให้หลบก่อนรอให้มันเสร็จและออกไปเองมันแปลว่าพวกเขาต้องยอมให้โจรคนนั้นขโมยรถไปถึงขนาดอาจต้องเดินกลับบ้านแทนถึงตอนนี้เป็นจอชที่ไม่ยอมอีกครั้งเขาไม่ต้องการที่จะต้องเดินกลับบ้านอย่างแน่นอนโซเฟียพยายามห้ามจอชเอาไว้แต่ก็ไม่สำเร็จจอชต้องการให้โซเฟียรออยู่ที่นี่เดี๋ยวเขาจะเข้าไปคุยกับชายคนนั้นแต่ทว่าเมื่อเดินเข้าไปหาชายคนนั้นเขาก็ไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงอะไรหยิบปืนขึ้นมาด้วยความที่โจรคนนี้รู้ดีว่าจอชไม่ได้มาเพียงตัวคนเดียวไม่ได้พยายามขู่กับจอชว่าให้บอกว่าเธออยู่ไหนหากไม่บอกเขาจะยิงทิ้งทันทีท้ายที่สุดแล้วโซเฟียก็ยอมเดินออกมาเองครับก่อนที่จะยอมมอบกระเป๋าของจอชไปจอชได้ใช้ทีเผลอในตอนที่โจรกำลังหยิบกระเป๋านำไม้ที่อยู่ไกลๆฟาดใส่หลังโจรคนนั้นและทั้งสองคนก็วิ่งหนีเข้ามาในป่าอย่างรวดเร็วเมื่อวิ่งไปถึงช่วงหนึ่งของเส้นทางทั้งสองคนเลือกตัดสินใจที่จะเข้าไปในเส้นทางต้องห้ามครับเพราะพวกเขามั่นใจว่าหากเข้าไปในนั้นโจรคนนี้คงไม่กล้าตามไปอย่างแน่นอนทางด้านจอชยังคงสัมผัสได้ว่าโจรคนนั้นยังคงตามมาเขาเลยได้ขอกับโซเฟียว่าหนีออกไปก่อนแล้วฉันจะเป็นคนล่อมันให้โซเฟียสับตีนหนีต่อไปต่อไปด้วยความที่เธอหนีอย่างรวดเร็วและไม่ค่อยมีสติมันก็ทำให้เธอต้องวิ่งไปจูบต้นไม้เต็มๆท่อนไม้กระแทกใส่หัวเต็มๆจนหมดสติและเมื่อได้สติขึ้นมาเธอก็เดินโซเซร้องตะโกนหาจอชแต่ก็ไม่ได้รับเสียงตอบรับจากจอชเลยระหว่างที่เธอยังคงเดินเซอยู่นั้นจู่ๆร่างของเธอก็ตกลงไปในบางอย่างเหมือนกับว่ามันดูดเธอลงไปครับและที่ว่านั้นมันก็คือโคลนดูดนี่แหละครับโซเฟียพยายามตะเกียกตะกายจะขึ้นมาให้ได้แต่มันยิ่งทำให้เธอต้องถูกดูดลงไปโชคดีที่ว่าในตอนนั้นจอชใกล้มาถึงเธอพอดีครับจอชได้ยินเสียงขอร้องความช่วยเหลือจากเธอจอชพยายามขอมือเธอเพื่อที่จะดึงขึ้นมาแต่ว่าระยะของเขาและโซเฟียนั้นใกล้อยู่พอสมควรครับจอชปิ้งไอเดียขึ้นมาหากิ่งไม้ท่อนหนึ่งเพื่อให้โซเฟียจับมันและพยายามดึงขึ้นมาแต่ว่าไม่ทันไรท่อนไม้ท่อนนั้นก็กลับหักไปก่อนเมื่อยิ่งนานไปโซเฟียกลับเริ่มเสียสติเธอยิ่งเริ่มขยับร่างกายมากขึ้นและร่างกายของเธอก็จะยิ่งโดนโคลนดูดลึกลงไปจนกระทั่งหลุมก็ได้ดูดเธอลงไปจนมิดวินาทีนั้นทำให้จอชไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้วนอกจากจะต้องทำใจเสียสละและกระโดดลงไปจอชกระโดดลงไปในหลุมอย่างไม่ลังเลพร้อมกับดึงตัวโซเฟียขึ้นมาบอกว่าให้ใจเย็นหากว่าเรายิ่งขยับโคลนมันจะยิ่งดูดลงไป แม้ว่าสถานการณ์จะดีขึ้น แต่ข่าวร้ายคือทั้งคู่ติดอยู่ในนี้แล้ว นอกจากนี้จะไม่มีคนอื่นใดที่สามารถช่วยพวกเขาได้ โซเฟียรู้สึกผิดหวังที่จอชกระโดดมาช่วย แต่ทั้งหมดนี้มันก็คือความรักของจอชครับ หากว่าต้องตายเขาก็ยอมตายไปด้วยกัน ก่อนที่ภาพจะตัดมายังอีกฝั่งหนึ่งครับ ตอนนี้มาคอสเสร็จงานก่อนเวลาพอดี แต่ว่าเมื่อมาถึงยังห้องของทั้งคู่ เขานั้นพยายามเรียกทั้งสองคนแต่กลับไม่ได้เสียงตอบรับครับ มาโกเลยตัดสินใจกลับมายังห้องของตัวเอง และได้พบกับข้อความที่จอชทิ้งเอาไว้ ว่าทั้งสองคนกำลังเดินทางไปยังน้ำตก อาจจะกลับมาที่นี่ตอนเย็นๆ ไม่ก็ดึกไปเลย ก่อนที่ภาพจะตัดกลับมาอย่างสองสามีภรรยาอีกครั้งครับ โซเฟียเธอหมดกำลังใจ และหมดความหวังคิดว่าทั้งสองคนจะต้องตายอยู่ที่นี่แน่นอน เธอนั้นมั่นใจอย่างยิ่งว่าจะไม่มีใครมาช่วยพวกเขา ก่อนที่ทั้งสองคนจะหันไปพบบางสิ่งที่อยู่ใกล้ๆครับ และมันก็คือวัตถุบางอย่างที่มีรูปร่างยาวเรียว ไม่รู้ว่าสิ่งแรกที่ทุกคนมองเห็นมันคืออะไร แต่ที่แน่ๆผมเห็นคือผมรู้เลยครับทำให้ทั้งสองคนต้องรีบพยายามหาทุกวิถีทาง แต่ว่าพวกเขาก็ไม่สามารถทำได้สำเร็จ ขาของพวกเขาแทบไม่สามารถขยับไปไหนมาไหนได้เลยด้วยน้ำหนักของโคลนที่มันหนักมาก ความอันตรายและความแตกต่างระหว่างทรายดูดและโคลนดูดมันคนละชั้นเลยครับ โคลนมันมีน้ำหนักที่ค่อนข้างมากทำให้วิธีการเอาตัวรอดจากทรายดูด อาจจะไม่สามารถใช้ได้กับโคลนดูด ในระหว่างที่พยายามหาทางกันอยู่นั้น โซเฟียกลับพบว่ามีบางสิ่งกำลังสัมผัสตัวเขา มันอยู่ภายใต้เบื้องล่างของโคลนนี้ ทั้งคู่จึงได้พยายามที่จะดึงมันขึ้นมาครับทว่าเมื่อดึงออกมาก็ต้องเซอร์ไพรส์กันเลยทีเดียว เนื่องจากสิ่งที่ว่านั้นมันคือร่างของมนุษย์ที่ไร้วิญญาณครับ แบบที่ว่ามาแบบขาวซีดเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีสิ่งของอื่นๆที่ติดมากับชายคนนี้ด้วย ดังเช่นของเบ็ดเตล็ดต่างๆที่อยู่ในกระเป๋า รวมถึงปืนช็อตกันอีกหนึ่งกระบอก จากการที่ทั้งสองคนเป็นแพทย์เลยได้ทำการวินิจฉัยร่างชายปริศนาคนนี้ด้วยการมองดูตาเปล่าของลักษณะสีผิว จึงได้พบว่าสาเหตุการเสียชีวิตของชายคนนี้หลักๆ คือ ชายคนนี้ได้ติดอยู่ในโคลนดูด และได้ขาดอาหารจนตายครับ โซเฟียกลับเริ่มสงสัยในตัวชายปริศนาคนนี้ ว่าเพราะเหตุใดจึงไม่ใช้ปืนของตัวเองปลิดชีพก่อน เพราะการตายจากการอดอยากนั้นมันทรมานมากๆ จอชบอกว่ามันมีสาเหตุของมัน นั่นก็เป็นเพราะชายคนนี้มีไบเบิลติดมาอยู่ด้วยครับ แน่นอนว่าคนที่มีศาสนาอยู่ในจิตใจ เป็นไปได้ยากมากที่เลือกจะปลิดชีพตัวเอง ถึงตอนนี้จอชกลับเริ่มปิ๊งไอเดียขึ้นมาครับ จอชคิดว่าเราต้องแยกส่วนกระเป๋าออกมาเป็นเส้นๆ เพื่อแทนเป็นเชือก และขว้างเชือกให้มันไปคล้องกับก้อนหิน ด้วยน้ำหนักของก้อนหินแล้วจะสามารถลากตัวโซเฟียขึ้นไปได้ ก่อนที่ภาพจะฉายไปยังภายหลังของโซเฟีย ที่แสดงให้เห็นถึงมดขนาดยักษ์มากมาย ก่อนที่ภาพจะตัดมายังมาโก้อีกครั้งครับ ระหว่างที่เขากำลังนั่งทำงานอยู่ตรงที่ล็อบบี้ จู่ๆสายตาของเขากลับได้ไปเห็นกระเป๋าใบหนึ่ง ซึ่งเขาสามารถจำได้ดีว่ามันคือกระเป๋าของจอชครับ หากใครจำคำพูดของจอชได้ดี เขาเคยบอกว่ากระเป๋าของเขาเคยซ่อมด้วยเทปมาก่อน แต่แต่ว่าคนที่สะพายกระเป๋านั้นกลับไม่ใช่จอชนะสิทำให้มาโก้ไม่สามารถอยู่นิ่งเฉย รีบเดินเข้าไปทักชายคนนั้น และพบรอยเลือดบนเสื้อของชายคนนั้นครับ มันแสดงถึงลางไม่ดีของทั้งสองคน ไม่แน่ทั้งสองคนอาจจะอยู่ในอันตราย เพียงเท่านั้นมาโก้ก็พุ่งใส่ชายคนนั้นทันที และมันก็ดันทำให้ปืนของชายคนนั้นตกลงครับ และแล้วการ์ดของโรงแรมก็เข้ามาจับตัวทั้งสองคนเอาไว้ แต่ภาพกลับมาอย่างโซเฟียและจอช ทั้งสองคนยังคงมุ่งมั่นกับการตัดกระเป๋าเป็นเส้นๆ และร้อยด้วยกันให้มันเป็นเชือก ระหว่างเดียวกันทั้งสองคนก็พูดถึงเรื่องราวความหลัง เสมือนกับเป็นการเปิดใจให้กันและกันอีกครั้ง จนแล้วจนรอดเชือกของพวกเขาก็เสร็จเรียบร้อยครับเมื่อโซเฟียได้ทดลองขว้างใส่หินก็พบว่าเชือกนั้นมันยังคงสั้นเกินไปมันยังคงขาดความยาวไปอีกไม่กี่ฟุตเท่านั้นจอชเลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาอีกครั้งว่าถ้าหากว่ามันไม่ถึงจริงๆงั้นผมจะยอมเสียสละแจ็คเก็ตแต่โซเฟียกลับไม่ยอมครับหากว่าต้องเสียสละแจ็คเก็ตพวกเขาก็จะต้องยอมเสียสละกันทั้งสองคนและเรื่องแค่นี้ก็ทำให้ทั้งสองคนต้องทะเลาะกันอีกครั้งเราก็ต้องเข้าใจโซเฟียเหมือนกันนะครับเธอนั้นไม่ยอมเสี่ยงให้จอชต้องหนาวตายกลายเป็นว่าทั้งสองคนก็ไม่ยอมถอดแจ็คเก็ตออกมาครับและเลือกที่จะรอหาวิธีอื่นแทนความเสียสติของโซเฟียเริ่มกลับมาอีกครั้งเธอมั่นใจว่าการที่ทั้งสองคนหายไปคงไม่มีใครสังเกตไปอย่างแน่นอนครับแต่ทางด้านจอชก็ต้องพยายามพูดปลอบใจโซเฟียอยากให้เธอคิดดีเอาไว้เพราะยิ่งเราเสียสติมันก็ทำให้สถานการณ์ยิ่งแย่ลงครับในเวลานั้นพอดีระหว่างที่โซเฟียเงยหน้าขึ้นมาเธอเริ่มได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ที่กำลังบินผ่านมาและเธอก็มั่นใจว่านั่นคือเสียงเฮลิคอปเตอร์ของนักท่องเที่ยวหากเราพยายามส่งเสียงดังๆออกไปพวกเขาอาจจะสามารถสังเกตได้เนื่องจากเป็นเครื่องบินที่บินต่ำแต่ไม่ว่าพวกเขาจะพยายามตะโกนมากสักเท่าไหร่ก็กลับไม่มีทีท่าที่เครื่องบินจะสนใจพวกเขาเลยครับจุดนี้โซเฟียก็เริ่มสติแตกอีกครั้งครับนำไบเบิลและไฟแช็กขึ้นมาเธอหวังว่าหากจุดไฟเฮลิคอปเตอร์คงอาจจะสามารถสังเกตได้แต่ว่าจอชกลับค้านครับเขานั้นไม่เห็นด้วยกับการเผาหนังสือเล่มนี้และแล้วเฮลิคอปเตอร์ก็บินออกไปในระหว่างที่ทั้งสองคนยังคงทะเลาะกันอยู่ช่วงเวลาแห่งความสิ้นหวังได้กลับมาอีกครั้งโซเฟียเองในตอนนี้เริ่มมีอาการหิวขึ้นมาถามกับจอชว่าในกระเป๋าของนายมีอาหารอยู่ไหมแต่ว่าอาหารและน้ำอยู่ในกระเป๋าอีกใบที่โจรคนนั้นปล้นทั้งสองไปณตอนนี้จอชยังคงมองโลกในแง่ดีครับแต่ว่าครั้งนี้เขาต้องพูดออกมาด้วยน้ำตาบางทีพรุ่งนี้เราอาจจะอยู่บนโต๊ะอาหารเช้าในโรงแรมนั่งหัวเราะไปกับมาโคแต่อย่างน้อยคำพูดของจอชก็สามารถทำให้ทั้งคู่กลับมาหัวเราะได้อีกครั้งทั้งๆที่น้ำตาก็ยังคงคลอเบ้ากันอยู่และแล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้งครับเมื่อมดตัวใหญ่ยักษ์รวมตัวเข้ามากัดคอของโซเฟียโซเฟียพยายามใช้มือปัดป้องมันออกไปแต่มันก็ไม่หมดไปสักทีจนกระทั่งจอชได้ควักสิ่งหนึ่งออกมาครับและสิ่งที่ว่านั้นมันคือเหล้าที่เขาซ่อนเอาไว้ในกางเกงในทั้งคู่ได้ใช้เหล้าราดไปที่คอของโซเฟียซึ่งมันก็สามารถกำจัดและไล่มดได้เป็นอย่างดีแต่ทว่ามันก็ไม่พ้นที่ทั้งคู่จะทะเลาะกันอีกครั้งครับเนื่องจากโซเฟียเข้าใจว่าจอชไม่ได้กินเหล้ามานานแล้วเหตุผลของจอชคือเขาเครียดกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่เป็นอย่างมากเขาเริ่มดื่มเหล้านับตั้งแต่ที่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไม่ค่อยดีในระหว่างที่ทั้งคู่ยังคงทะเลาะกันอยู่นั้นบางสิ่งบางอย่างก็ได้คลืบคลานเข้ามาหาพวกเขาเช่นเดียวกันกับโซเฟียความคิดเลวร้ายต่างๆของเธอเริ่มเข้ามาทำไมในตอนนั้นเราไม่ยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อส่งเสียงอย่างน้อยมันอาจจะทำให้คนที่อยู่ในเฮลิคอปเตอร์ได้ยินและลงมาช่วยพวกเราในตอนนั้นได้ตอนนี้เธอได้ขอให้จอชส่งปืนมาให้กับเธอและคงรู้กันนะครับว่าเธอต้องการอะไรกันแน่แต่เมื่อจอชส่งปืนให้กับโซเฟียก็ได้พบว่ามีเชือกที่เป็นสายสะพายปืนอยู่บางทีเราอาจจะสามารถต่อมันได้แต่ไม่ว่ายังไงมันก็สั้นเกินไป แม้ว่าจะต่อก็ยังคงไม่สามารถคล้องก้อนหินนั้นได้และแล้วภัยร้ายที่ผมพูดถึงก่อนหน้านี้ก็ได้มาถึงครับงูตัวนั้นพยายามคลืบคลานเข้ามาหาไข่ของมันและคงเข้าใจกันนะครับว่างูที่เพิ่งกกไข่ออกมานั้นมันมีนิสัยที่ดุร้ายมากแค่ไหนทั้งทั้งสองคนยังรู้ดีว่างูตัวนี้มีพิษร้ายมากหากถูกกัดก็อาจถึงตายภายในไม่ช้าทางเดียวที่พวกเขาต้องทำในตอนนี้คือกำจัดมันซะจอชไม่สามารถยิงมันได้ด้วยตัวเองเนื่องจากงูตัวนั้นมันอยู่ภายหลังของจอชจึงต้องไว้ใจให้โซเฟียเป็นคนลั่นไกวินาทีที่โซเฟียหยิบปืนประทับบ่าพร้อมยิงงูตัวนั้นก็ฉกจอชไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับแต่ว่างูตัวนั้นก็กินลูกตะกั่วไปเช่นกันเพียงแต่ว่างูมันยังคงไม่ตายและมันก็ได้หนีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วกลับมาที่จอชอย่างที่รู้ว่าพิษของมันร้ายแรงเป็นอย่างมากทั้งคู่รีบทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นด้วยการรัดแขนของจอชเอาไว้และให้จอชใจเย็นๆลงเพื่อลดอัตราการเต้นของหัวใจป้องกันไม่ให้พิษแล่นเข้าไปสู่ส่วนอื่นๆของร่างกายแต่ภาพกลับมาที่มาโกและโจรคนนั้นครับทั้งสองคนถูกขังไว้ใต้โรงแรมเพื่อที่ว่าต้องการให้สองคนสงบสติอารมณ์และรอให้ตำรวจมาถึงก่อนมาโคเลือกที่จะต่อรองด้วยวิธีที่เร็วที่สุดคือเขาจะจ่ายเงินทั้งหมดที่มีให้กับชายคนนี้เพื่อแลกกับข้อมูลของทั้งสองคนแต่ทว่าโจรคนนี้ก็โลภมากๆครับมันไม่ได้ต้องการเพียงแค่เงินแต่มันต้องการนาฬิกาของมาโกแถมนาฬิกาตัวนั้นก็เป็นนาฬิกาของพ่อมาโกครับตัวเขารักนาฬิกาเรือนนั้นมากๆผลสุดท้ายคือมาโกต้องยอมให้นาฬิกากับชายคนนี้แลกกับการที่เขาจะบอกกับมาโกว่าทั้งสองคนอยู่ที่ไหนจนมาโก้ก็ได้ข้อมูลกับชายคนนี้ว่าทั้งสองคนเดินเข้าไปในเส้นทางต้องห้ามครั้งหนึ่งเขาและเพื่อนโจรอีกคนของเขาเคยเข้าไปในป่าเพื่อล่างูตัวหนึ่งหนังของมันสามารถทำราคาในตลาดได้สูงมากแต่เมื่อเข้าไปในป่านั้นเขาต้องกลับมามือเปล่าพร้อมกับต้องเสียเพื่อนไปอีกคนดูๆแล้วคงอาจจะไม่ใช่ข้อมูลแต่เป็นคำขู่มากกว่านะครับกลับมาที่สองสามีภรรยาอีกครั้งครับตอนนี้กลับกลายเป็นจอสที่เสียสติแทนตัวเขาสิ้นหวังเป็นอย่างยิ่งคิดว่าไม่มีทางอื่นใดรอดอีกแล้วเราอาจจะตายอยู่ในนี้อย่างแน่นอนกลับกันกับโซเฟียที่ใจเย็นลงพยายามบอกกับจอสให้ใจเย็นๆเพื่อลดอัตราการเต้นของหัวใจและมันก็ถึงเวลาที่ทั้งสองคนจะต้องเคลียร์เรื่องที่ค้างคาใจกันอยู่สาเหตุทั้งหมดของการทะเลาะของทั้งสองคนนี้มันเป็นเพราะเธอรู้สึกเสียใจและรู้สึกขาดโอกาสหลังจากที่ลูกของเธอเกิดขึ้นมาเธอพลาดโอกาสในการพัฒนาอาชีพการแพทย์ไปมากเธอนั้นรักอาชีพนี้มากๆและอยากต่อยอดมันให้ไปจุดสูงสุดของอาชีพแต่ติดตรงที่ว่าเธอต้องเสียสละมาเลี้ยงดูลูกกล่าวสรุปง่ายๆคือสาเหตุที่ทั้งคู่ทะเลาะกันเป็นเพราะโซเฟียต้องการปลีกตัวออกมาและทำตามความฝันของตัวเองให้สำเร็จครับโดยที่ไม่อยากให้ครอบครัวเป็นก้างขวางคออีกต่อไปก่อนที่จอชจะบอกว่าเขาเสียใจเป็นอย่างมากคุณเสียสละกับผมมามากมายและผมรู้ดีว่าลูกของเราต้องโชคดีเป็นอย่างมากที่มีคุณเป็นแม่คอยเลี้ยงดูลูกของเราและแล้วอาการของจอชก็เริ่มออกมาทีละนิดทีละนิดครับเส้นเลือดบริเวณคอของจอชเริ่มมีเลือดจับตัว พิษของงูทำให้เลือดของจอชกลายเป็นลิ่มจนมันทำให้เกิดการอุดตันมันเป็นสาเหตุการตายหนึ่งของคนที่ถูกงูกัดครับโซเฟียคิดว่าเธอต้องตัดสินใจเคลียร์ลิ่มเลือดนั้นให้เร็วที่สุดแม้ว่าจอชจะไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่โซเฟียคิดแต่คำตอบสุดท้ายมันคือการตายอยู่ดีครับอย่างน้อยหากเสี่ยงทำตามโซเฟียพอจะมีเปอร์เซ็นต์การรอดอยู่ท้ายที่สุดแล้วจอชก็ยอมให้โซเฟียทำอันดับแรกเริ่มจากการเผามีดก่อนครับอาจจะสงสัยว่าเผาเพราะอะไรจากที่ผมเข้าใจมันอาจจะเป็นการทำความสะอาดมีดแบบง่ายๆและรวดเร็วครับสมานกับเป็นการฆ่าเชื้อให้กับมีดและเธอก็ได้ทำการผ่าและเอาลิ่มเลือดออกมาก่อนที่จะใช้มีดร้อนทาบมันอีกทีเพื่อทำการปิดแผลเอาไว้ผลสุดท้ายหลังจากทำเสร็จทั้งสองคนก็ช็อกไปเลยครับจนต้องสลบลงไปเกือบหนึ่งชั่วโมงและแล้วเมื่อทั้งสองคนฟื้นสติขึ้นมาจอชก็มีอาการที่ดีขึ้นแต่ก็ไม่ได้ดีมากเพราะด้วยปัจจัยหลายๆอย่างแต่ด้วยการที่ทั้งคู่ได้ฝ่าฟันอุปสรรคมาก่อนหน้านี้มันกลับทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่กลับมาเชื่อมต่อกันอีกครั้งตอนนี้โซเฟียเริ่มเข้าใจแล้วว่าสิ่งไหนมันสำคัญกับเธอมากกว่าถึงตอนนี้ก็น่าจะพูดได้เต็มปากแล้วนะครับว่าที่โซเฟียพูดนักพูดหนาว่าเธอรักอาชีพหมอมากก็คงจะไม่ใช่เรื่องที่เธอพูดเล่นๆออกมาครับเธอจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งจากมหาลัยแพทย์อันดับต้นๆของประเทศไม่แปลกเลยที่เธอจะไล่ความฝันมากสักขนาดนั้นตอนนี้พวกเขาก็มีบางสิ่งบางอย่างรออยู่บ้านของพวกเขาซึ่งนั่นคือลูกๆของทั้งสองคนครับเราจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคครั้งนี้ให้ได้และฉันจะออกไปจากที่นี่พร้อมกับคุณเท่านั้นกลายเป็นว่ามันทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่กลับมาดีกันอีกครั้งครับทั้งคู่เริ่มเข้าใจกันและกันและความสำคัญของครอบครัวและแล้วโซเฟียกลับเกิดปิ๊งไอเดียขึ้นมาครับตอนนี้เชือกของเราขาดไปแปดฟุตงูงูตัวนั้นอาจยาวมากกว่าแปดฟุตฉันคิดว่าเราเอางูตัวนั้นมาทำเป็นเชือกดีกว่ามันอาจจะเป็นแผนที่โคตรแฟนตาซีใช่ไหมล่ะครับแต่ทว่าโซเฟียกลับคิดจริงครับทันใดนั้นเธอหยิบกล้องส่องทางไกลขึ้นมาและส่องหางูตัวนั้นว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนเธอมั่นใจอย่างยิ่งว่าตอนนี้ไข่ของมันยังคงอยู่ที่นี่งูไม่มีทางทิ้งไข่ของมันอย่างแน่นอนแล้วก็โปเชะเจองูตัวนั้นอยู่ไม่ไกลครับเช่นเดียวกันนั้นสติของจอชก็เริ่มเลือนลางลงทุกทีก่อนที่จอชจะเริ่มหมดสติไปอย่างช้าๆและมันก็ทำให้โซเฟียไม่มีเวลาเหลืออีกแล้วเธอจะต้องรีบทำในสิ่งที่ต้องทำให้เร็วที่สุดเธอเลือกที่จะใช้กล่องเหล็กและไฟฉายที่อยู่ในกระเป๋าขว้างใส่งูเพื่อล่อให้มันกลับมาแต่ว่างูมันก็เป็นสัตว์อสรพิษจอมเจ้าเล่ห์ครับแทนที่มันจะคลานเข้ามาตรงๆแต่ว่ามันคลานเข้ามาข้างหลังของโซเฟียแทนโซเฟียหยิบ shotgun ขึ้นมาพร้อมยิงด้วยมุมมองวิสัยทัศน์ในการยิงที่ยากลำบากและเธอก็ลั่นไกออกไปโป้งนัดสุดท้ายของปืนพลาดเป้าไปกระสุนในรังเพลิงไม่มีเหลืออีกแล้วงูตัวนั้นเข้ามาฉกเธอและรัดตัวเธออย่างสุดแรงเลยครับโดยที่เธอยังคงรั้งหัวงูเอาไว้แรงรัดตัวอย่างมหาศาลมันเริ่มทำให้โซเฟียเห็นภาพเลือนลางพูดง่ายๆคือเห็นภาพหลอนครับเธอเห็นภาพหญิงคนหนึ่งเลือนลางพร้อมกับแสงไฟ ณที่นี้ผมขอเดาว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่เธอเชื่อครับซึ่งก็น่าจะเป็นพระแม่มารีนั่นเองในขณะเดียวกันเจ้างูเองก็ไม่ยอมแพ้รัดเธอต่อไปจนมาถึงจุดพลิกผันจอสที่ได้สติกลับมาอีกครั้งใช้มีดที่อยู่ในมือปลิดชีพงูและแล้วโซเฟียก็เริ่มจัดการนำงูทำเชือกทันทีครับก่อนที่จะพยายามขว้างออกไปหลายครั้งและผลสุดท้ายคือเธอทำได้สำเร็จครับเธอนั้นพยายามที่จะลากตัวจอชขึ้นมาแต่ว่าจอชในตอนนี้เรียกได้ว่าร่อแร่มากๆจอชบอกกับโซเฟียว่าให้เรียกคนอื่นมาช่วยโซเฟียตัดสินใจทำที่จอชต้องการครับคือพยายามวิ่งออกไปทั้งๆที่ตัวเองโดนกัดมันใช้เวลามากจนพระอาทิตย์ตกดินอาการจากถูกงูกัดเริ่มแสดงผลออกมาเธอนั้นได้พยายามรวบรวมสติเอาไว้จนกระทั่งเธอเองได้ไปสะดุดเข้ากับเถาวัลย์ครับแต่โดยพิษของงูทำให้เธอกลับเห็นภาพหลอนขึ้นมาอีกครั้งภาพเดิมที่เป็นผู้หญิงพร้อมกับแสงไฟทว่าแสงไฟที่ว่านั้นก็ไม่ใช่แสงไฟที่เธอเห็นภาพหลอนครับมันคือแสงไฟจากรถของคนที่กำลังมาช่วยเหลือครับเธอได้รับวัคซีนกันพิษงูได้ทันแต่ก็ยังคงไม่รู้ความเป็นไปร้ายดีของจอชเจ้าหน้าที่ต่างๆร่วมระดมทีมค้นหาจอชจนกระทั่งในที่สุดเปลของจอชก็กลับมาที่มากับเพื่อนของเขาอย่างมาโกและเธอก็ได้พบกับจอชในสภาพที่ยังมีสติอยู่ครับกลายเป็นว่าทั้งสองคนสามารถรอดไปได้และจบไปอย่าง happy ending ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง Quicksand ปี สองพันยี่สิบสาม เพื่อนๆคิดยังไงกับหนังเรื่องนี้บ้างครับตามสไตล์หนังงบต่ำหนังเรื่องนี้ทำได้ดีมากๆเลยละครับจุดที่พีคที่สุดของหนังเรื่องนี้ก็คงไม่ต้องพูดครับมันคือการเอางูมาทำเป็นเชือกนี่แหละครับผมรู้สึกว้าวกับคนสร้างหนังเรื่องนี้จริงๆครับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่จำเป็นต้องตายตัวของมันและผมก็ขอให้คะแนนหนังเรื่องนี้ไปเจ็ดเต็มสิบเลยละกันครับอันนี้เป็นความคิดของผมเองคนเดียวเท่านั้นแล้วเพื่อนๆล่ะให้กี่คะแนนกันดีครับก่อนอื่นเราต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆครับที่ในที่สุดทุกท่านก็พาเราไปจนถึง หนึ่งแสน Subscribe จนได้เราเองก็จะมุ่งมั่นที่จะพัฒนาช่องต่อไปหวังว่าทุกๆท่านจะยังคงเอ็นดูช่องเล็กๆของพวกเราต่อไปนะครับมุ่งไปสู่เป้าหมายต่อไป สามแสน Subscribe รักพวกเราน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะครับเช่นเดิมหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้กับพวกเราหรือถ้าหากใครต้องการสนับสนุนช่องของพวกเราก็สามารถสนับสนุนผ่านทางช่องทางซ้ายล่างนี้ได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นทางพร้อมเพย์หรือ True Wallet หรือหากใครไม่มีปัจจัยอยากสนับสนุนช่องของพวกเราก็สามารถสนับสนุนด้วยการกดถูกใจเพราะมันจะทำให้คลิปของเราแสดงผลให้กับคนอื่นได้มากขึ้นครับสำหรับวันนี้ต้องจบไว้เพียงเท่านี้และพบกันใหม่กับหนังเรื่องต่อไป Vester Studio ขอสวัสดีครับ